ไหมเจ็ดหมื่นเก้าพันทั้งหมดเลยนี้ มีเงินกู้ที่เรื่อยเนี่ยกลุ่มหนึ่งไอ้คนที่ เขาไม่ให้กู้แล้วมันมีเท่าไหร่
ครับ
เนี่ยถ้าถ้าถ้า
ตรงนี้นะครับ
คือคือรัฐรัฐให้ไม่เอาคืนแล้วใช่ไหมไอ้เนี่ย ใช้หนี้ได้เลยเนี่ยแล้วก็วันนี้ก็ก็ไม่ให้กู้ต่อไม่ยืมต่อที่กองทุนหมู่บ้านไอ้
สมาชิกกู้ถ้าผมจะไม่ผิดรายละสองหมื่นใช่ไหมครับนะยกเว้นว่า ต้องประชุมสมาชิกกันทั้งหมดถึง
อ๋อหมายความว่ารัฐให้ให้เงินที่ไม่ไม่ดูเหมือนจะไม่เอา
ระยะที่สองเนี่ยอันนี้ตามขนาดของกองทุนหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้าน ไซส์บางหมู่บ้าน
ค่ะ เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี อ่า
ให้ผ่านไป ผมผมผมเรียนอย่างนี้นะว่า อาชีพ
ได้ การขับเคลื่อนงานณวันนี้เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ออนไลน์ทั้งหมดนะครับเป็น หัวหน้าเขตสาขา นะครับสาขา
คณะกรรมการนะคะ ประกอบด้วยสมาชิก แล้วก็ประกอบด้วยเงิน แล้ว
ครับหรือไม่ก็ระหว่างการเนี่ยมันจะมีโครงการแล้วแต่ช่วงครับบางช่วงก็มีว่า ฝ่าไม่ไม่เข้าเกณฑ์นะครับที่ผ่านมานะครับแล้วเดี๋ยวผม
ชาวบ้านเขาจับตัวเล็กเขาไปขายยังไงนะก็ต้องไปดูให้มันไอ้นี่ผมว่าดีนะ เพราะพวกนี้ไม่ เป็นคอนโดก็ได้ นะอันนี้ก็ ก็ให้ กองทุนและสอบตเนี่ย ไปดูให้ให้ละเอียด นะให้ละเอียดแล้วก็มาคิดดูเพราะว่าปู ไข่เนี่ยปูดำไข่เนี่ย กิโลถึงหกร้อยบาท แล้วก็เลี้ยงห้าเดือนนะฮะหลังจากเอาลูกปู หลังจากบริบาลแล้วเนี่ยออกมาเลี้ยงต่อห้า ห้าเดือนจะมี การลงทุนในเรื่องของการทำลูกปูนะผลิตลูกปูออกมาตอนนี้ทำได้แค่มหาวิทยาลัยอย่างเดียวนะถ้าถ้ามันเติบโตตรงนี้ได้แล้วก็เลี้ยงปูที่ในคอนโด ซึ่งห่างไกลทะเลนี้ทำได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเวลานะครับแล้วก็ตลาดรองรับ มากมาย นะกำไรสูงเพียงแต่ต้องมีความ อดทนแล้วก็หมั่นสังเกตในตัวผลผลิตไม่ใช่เฉพาะเรื่องปูอย่างเดียวก็มีปลาธรรมชาติที่มีการเพาะเลี้ยง เราก็ต้องเพิ่มเติมเพราะว่าในส่วนของเกษตรประมงตรงนี้เนี่ย ไปได้นะครับแล้วก็เรื่อง สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือสัตว์สัตว์เลี้ยง ใช้คำว่าสัตว์เลี้ยงควบคุม ใช่ไหมสัตว์สัตว์สัตว์เลี้ยงคุ้มครอง ตรงนี้พอเลี้ยงได้ อย่างกรงหัวจุกพวกนี้ เลี้ยงได้ขึ้นทะเบียนได้ แล้วการผสม หรือ เนี่ยเป็นเป็นโน้ตฮาวของคนเลี้ยงจริงๆนะครับไอ้นกกรงหัวจุกเนี่ยถ้า เลี้ยงเพื่อผสมพันธุ์เนี่ย ถ้าคนไปดูเขาเห็นคนเนี่ยมันจะไม่มีการ ฟักไข่มันจะเขี่ยทิ้งหมดเลยอาจจะต้องทำเป็นช่องหรือเป็นกล้อง แอบแอบดูเขาเนี่ยนะว่าเขาเขาเขาเลี้ยงอย่างไรอะไรอย่างไรเนี่ยต้องใช้ความพยายาม แล้วก็ตัวหนึ่งอ่ะ สายพันธุ์ที่มีเสียงร้องเพราะเนี่ยราคา สี่แสน ห้าแสน บาทอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็ ให้สนับสนุนส่งเสริมของการดำเนินการตรงนี้เพราะว่ามีคนทำสำเร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หวงวิชาการเลยแต่ว่า